ร็ววิ่งช่องเนี่ยแนะนำเป็นรุดนะครับส่วนใครที่อยากได้กองหน้าที่เอามาไว้พักบอลครับผมนะจบสกอร์ครับหรือว่ายิงนอกกรอบเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผมนะโดยเฉพาะคนที่เล่นหน้าคู่นะเพราะว่าด้วยความที่เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้มีความเร็วเยอะคุณผู้ชมครับ speed ต้นกับความเร็วอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะถ้าจะเอามาวิ่งแข่งกับกองหลังที่ดีเนี่ยผมว่าน่าจะสู้ค่อนข้างยากครับแต่ถ้าเกิดว่าเอามาเป็นตัวพักบอลให้เพื่อนครับผมนะจ่ายบอลให้เพื่อนหรือแม้แต่ยิงนอกกรอบเนี่ยอันเนี้ยไว้ใจได้ครับผมนะเพราะว่า patch ใหม่เนี่ยการยิงไกลเนี่ยจะถือว่าทำได้ค่อนข้างยากมากกว่าเดิมนะครับแต่ตัวนี้ครับผมนะค่าจบสกอร์อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับไว้ใจได้อยู่แล้วเนี่ยผมนะการปั่นนอกกรอบครับการยิงเต็มข้อการหักมุมอะไรเงี้ยตัวเนี้ยทำได้หมดทุกอย่างครับแนะนำครับผมนะใครที่เป็นสายค่อยๆเซตเกมขึ้นไปครับผมนะตัวเนี้ยชอบแน่นอนนะครับยิงคมมากนะครับมาต่อกันที่ตัวที่สามครับผมนะตัวที่สามผมเลือกเป็นซาราตันอิบราฮิโมวิชนะครับก็ตัวนี้แน่นอนครับผมนะเด่นเรื่องลูกกลางอากาศครับผมนะหรือว่าใครที่ชอบเปิดโหม่งตัว